กูนอนแอร์ติดแอร์
แอร์หมายถึงว่าแอร์ที่ติด
แอร์โฮสเตสนี่แหละ จ้องจะตีตูด
หมดไปเท่าไหร่คนล่าสุด
มีอย่างเดียวที่ยาว
แขนแหละใส่แล้ว
นอกจากว่าเมียไม่ซักให้ก็ต้องใส่ชุดเดิม มีแวะไหมมีแวะ
มีบ้าง อย่างวันไหนที่ไม่ค่อยได้อาบน้ำหรือไม่ได้อาบน้ำมาวันหนึ่งเนี้ยก็จะแวะช่วงภาคกลางนะ
เฮ้ยอยู่ตรงสุพรรณแหละ
ประมาณ
ยา
ประมาณนั้น
ลงไปใต้หน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับ Boa Tikumporn วันนี้เราจะมาลองให้น้องๆที่ฝึกงานนะครับมาลองทำคอนเทนต์ด้วยกันเกี่ยวกับฤดูหนาวตอนนี้นะครับเราเข้าฤดูหนาวแล้วเข้าหน้าหนาวแล้วมาลองดูกันว่าหน้าหนาวในทุกปีเนี่ยแต่ละคนจะมีพฤติกรรม
พฤติกรรมที่แบบ อาจจะแปลกก็ได้หรือไม่แปลกก็ได้
แล้วมันจะตรงกับสิ่งที่เราเป็นหรือเปล่าเหมือนกับที่เพื่อนๆทุกคนเป็นหรือเปล่าลองดูแล้วกันเราจะมาลองถามคำถามแล้วก็ให้เขาตอบกันว่าเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าใช่หรือไม่ใช่หรือว่าทำหรือไม่ทำนะครับเดี๋ยวลองดูเทปนี้เป็นเทป demo ของเรานะครับในรายการนี้เรามาลองดูกันนะครับหน้าหนาว อะไรดีวะ น่ามีเครื่องดื่มเท่าไหร่
อ่ะ
อะไร
ไปเล่นเกมต่อเลยไม่ต้อง
ให้เป็นถามเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กูไม่อาบ
พี่อาบ แต่จะไม่อาบตอนกลางคืน
ไม่พี่
อาบ
อันเนี้ย
อาบ
อาบครับอาบตอนเช้ายังอาบไหวอยู่เหรอวะ
ส่วนมากก็อาบเครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อ
ไอ้มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่อาบ
ทำไมถึงไม่อาบวะ
หนาวอ่ะพี่
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนเขาเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ก็ส่วนมากจะไม่อาบน้ำส่วนมากจะล้างหน้าแปรงฟันก็รีบตื่นสาย
น่าจะเป็นเหตุผลนั้นมากกว่า
ไม่ใช่เพราะฤดูหนาวแล้วแหละ
กูไม่ค่อยอาบน้ำอยู่แล้ว วันละครั้งพอแล้ว คนเราสะอาดอาบอะไรได้แยะ
ตอนกลางคืนบางทีมันเหนื่อยอะแล้วมันแบบไปนอนกะว่าแบบแค่นอนพักแล้วมันก็ยาวเลย
ส่วนใหญ่มันเมาแหละ
แล้วทำไมมึงไม่ห้าม
กูก็เมากับมึง
อาบจริงหรือเปล่าจริง
ส่วนมากผู้หญิงเขาจะตอบว่าอาบ
อาบอยู่แล้วอาบอยู่แล้ว
คือหลังเลิกงานส่วนมากเราจะไม่ใส่ชุดที่เรามาทำงานเปลี่ยนชุดใหม่แล้วพอวันถัดไปเลิกงานเสร็จก็มาใส่ชุดเดิมของเมื่อวาน
ไม่เป็น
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 ไม่ใส่
ไม่นะ
ใส่พี่
ประจำ กูอยู่บ้านกูชอบใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว
รู้สึกว่าชุดนั้นมันยังไม่โดนเหงื่อเพราะว่าเรากลับไปห้องเปลี่ยนชุดที่มันโดนเหงื่อแล้วพออาบน้ำเสร็จเราก็ใส่ชุด
ชุดเดิม
ชุดเดิม
เหมือนเป็นชุดนอนชุดเดิม
ใช่ประมาณนั้นพี่ชุดอยู่ห้องตัวโปรด
ก็ตัวอย่างวันนี้ใส่ตัวนี้อะกลับบ้านก็ถอดทุกอย่างเลยบ็อกเซอร์ตัวเดียว
แต่มันไม่โดนเหงื่อมันไม่ได้หมายความว่าหน้าหนาวมันจะไม่มี ติดนะ
แต่ถ้ามันเริ่มมีกลิ่นเราก็เปลี่ยนพี่
เราจะรู้
ได้ยังไง
สะบัดอย่างเงี้ยพี่แบบมันซ่อนกลิ่นหรือเปล่า ไม่ใส่ก็คือเปลี่ยนชุดเปลี่ยนตลอด
ใช่
นอกจากว่าเมียไม่ซักให้ก็ต้องใส่ชุดเดิม
หรือว่าไม่ได้เข้าบ้าน
อ๋อไปประชุม
กูใส่เหมือนเดิม
ใส่ไม่หนาขึ้นพี่
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ก็คือไม่หนาวมันก็ใส่ฮู้ดของมันอยู่แล้ว ใส่ฮู้ดอยู่แล้วเพราะหนาวมันก็พอดีสองคนนี้เป็นแก๊งเสื้อฮู้ดนะครับ
ใส่เหมือนเดิมปกติ ถ้าหนาวก็ใส่หนาขึ้นนิดนึงห่มผ้าเอา
หมายถึงห่มผ้านั่งรถเมล์มา ผมเป็นคนชอบอากาศหนาวแต่ว่าอยากใส่ชุดเพราะว่าเท่ดี รับลมหนาว
กูรำคาญ อะไรยาวๆเยอะๆรำคาญ
ทุกอย่างของพี่ก็สั้นใช่ไหมผมก็สั้น
ใช่ใช่ผมก็สั้นมีอย่างเดียวที่ยาว
แขนแหละ
กูพูดได้นะ
พี่กาวพูดผมก็กาวใส่แล้ว
ตั้งแต่ข้อศอกตรงนี้มันจะยาว รำคาญใส่เหมือนเดิม
พี่บัวครับ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเพิ่มขึ้นแต่ว่าด้านในใส่เหมือนเดิมออกมารับลมหนาววันนี้เราก็เปิดแจ็คเก็ตออกได้รับลมหนาวชิวๆ
ก็ได้
แฟชั่นหน้าหนาว
ถ้ามึงชอบอากาศหนาวมึงต้องไม่ใส่ดิ
ก็ใส่มาตอนแบบให้คนเห็นเยอะๆพอไม่มีใครเห็นเราก็ถอดออกพี่
เราชอบอยากแต่งตัวแฟชั่น
เราอยาก
หน้าหนาว
หล่อเท่บ้าง
คือถ้าไปใส่เสื้อแบบนั้นหน้าร้อนเขาหาว่าบ้า
เราไม่อยากโดนมองว่าเป็นแบบเกาหลีหน้าลาบ
คืออะไรวะ
คำใหม่
โอป้าหน้าลาบพี่ไม่เคยได้ยิน
เฮ้ยแต่มันทำถูกแล้วที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตไว้ข้างนอกแล้วเวลานี้ก็ใช่ไหมกูเคยใส่เสื้อแจ็คเก็ตไปข้างในแล้วใส่เสื้อยืดทับแม่งถอดลำบากไอ้เหี้ย
มึงทำถูกแล้วต้องไว้ข้างนอก
แล้วมันจะเปิดง่ายอย่าไปทำอย่าไปหาทำนะ
อย่าไปหาทำนะผมรู้ผมเลยเนี่ย
เออ
เปิดพัดลมไม่เปิดแอร์
เปิดพัดลมพี่ไม่ได้เปิดครับเปิดหน้าต่างครับ
แอร์เปิดปะ
ไม่ได้เปิด
คนบ้าอะไรเปิดหน้าต่างแล้วเปิดแอร์ หน้าต่างก็แตกเปลี่ยนเป็นเปิดพัดลมแทน
เปิดพัดลมพี่เพราะว่าปกติผมก็เปิดพัดลม
จะหนาวจะร้อนก็เปิดพัดลม
เปิดพัดลม
เพราะว่า
ไม่มีแอร์
เพราะ
หนาว
เปลืองไฟ
อ๋อแต่ว่าถ้าไม่ใช่ฤดูหนาวก็เปิดแอร์
ประหยัด เปิดแอร์
อันนี้ก็เปิดแอร์เหมือนเดิมชอบ
ใช่
กูนอนแอร์ติดแอร์
แอร์หมายถึงว่าแอร์ที่ติด
แอร์โฮสเตสนี่แหละ จ้องจะตีตูด
หมดไปเท่าไหร่คนล่าสุด
พี่บัว
เหมือนพี่จะเปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็ให้ลมมันพัด เออบางทีก็ลมพัดบ้าง
ยุงยังไม่เข้าเหรอเปิดตัวทิ้งไว้
ยุงไม่เข้าแต่ขโมยเข้าหายเลย บางทีก็เกมหายบางทีก็กระเป๋าตังค์หายแต่ไม่เป็นไรหนาวได้ใจอยู่
โอเค
พี่ไม่ซื้อ อ่ะซื้อ
ไม่ซื้อ
เป็นป่ะ
ตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ไม่
ไม่
เป็นครับพี่บอลฤดูกาลใหม่เสื้อกันหนาวเปลี่ยนผมก็ซื้อใหม่
อ๋อเสื้อวอร์มไม่ซื้อครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์
ใช่
เชี่ยเศร้า ตีดราม่าเลย
พี่บัวครับ
พี่ไม่ซื้อ ใช้ขโมยเอา แล้วแต่ว่าแม่บ้านว่าแฟนเขาจะซื้อมาใหม่ให้หรือเปล่าแต่พี่ไม่ค่อยออกไปซื้อนะ
มึงก็ตอบไปเลยว่าหน้าที่ตรงเนี้ยไม่ใช่หน้าที่มึง ถ้าเขาซื้อให้ใส่ก็คือได้
เขาซื้อใส่ก็ใส่เขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ใส่นั่นแหละ
ชัดเจน
อยู่ที่กรุณาธิคุณของ
อยู่ที่ว่าเขาจะปันน้ำใจลง ที่ทุกวันนี้ใช้ผ้าห่มเบียร์ช้างอยู่นะ
โอ้โห เก่ามาก ช้าง
เอาไปว่ามึงเคยใช้
แข็งเคย
เขา
ต่างจังหวัดหลายๆที่ยังมีนะ
เหรอ
บ้านคนต่างจังหวัด
ไม่ถึงบ้านกูเลย
นั่งไม่หนาวดิ
เออว่ะ
หนาวไหม
ไม่หนาวหนาววันสองวัน
ครับ คำถามต่อไป
กาแฟร้อน
อ่า
เหมือนกันครับ
กาแฟร้อนพี่ปกติเมื่อเช้ากูยังเห็นกินกาแฟเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้พากินกาแฟร้อน
ไม่เอาเปลืองไฟ แดดบ้านพอแล้ว
มันมีตู้ที่มันผลิตน้ำร้อนอยู่แล้วพี่ไม่เป็นไร
อ๋อได้
มันเปลืองอยู่แล้ว
ก็มาเสียบเพิ่ม
ไม่กินอะไรเลยเพราะกูไม่กินกาแฟ
หรือว่าจะกินอะไร
ไม่ได้กวนตีนพูดจริงๆกูเป็นคนไม่กินกาแฟ
ผมก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วไม่ชอบกินอะไรร้อนๆด้วยเครียดเปล่า อะไรพูดจริงพูดจริง
พี่กินกาแฟเย็นเหมือนเดิมเราชอบกินกาแฟเย็น
ไม่กิน
ก็กินกาแฟเย็นเหมือนเดิม
ใช่
กินนมร้อน
กินนมร้อน
อืม
ดูอนามัย ดูอนามัย
นอนก่อน3 ทุ่ม
แล้วไอ้ที่ถ่ายมาก่อนหน้านี้คือแบบกูเป็นคนเลวไปเลยอ่ะ
เท่าเดิม
อาบเร็วปกติเลยพี่
น่าจะนานขึ้นครับผม
เร็ว
นานขึ้น
ทำไมวะ
เฮ้ย
เปิดน้ำอุ่นแล้วมันสบาย
อ๋อมันชิล
มันอยากอยู่ในน้ำอุ่นนานๆ
อ๋อเพราะออกจากน้ำอุ่นส่วนมากมันจะหนาว
ใช่
ตาย
แต่ยังไงมันก็ต้องออกอยู่ดีป่ะ
ไอ้เหี้ยเขาก็อยู่ไม่จริงเขาอยู่นานนานๆเว้ยมันก็จะแบบมีเวลาทำใจ
ไม่เอา
ก็คือออกมาก็คือนอนได้เลย ไม่ค่อยอยากอยู่ในห้องน้ำนาน
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันเสียเวลา
เฮ้ยคนแต่ละคนอาบน้ำไม่เหมือนกันนะ
อ่า
บางคนล้างหน้าก่อน
ใช่ครับพี่
กูไล่จากข้างบนลงล่าง
เหมือนเบนซ์ step การอาบก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะไม่เหมือนกัน
เออเป็นไง
step
สระผมก่อน แล้วก็ล้างหน้า แล้วก็มาถูตัว แล้วก็ปิดท้ายด้วยแปรงฟัน
ของกูจะสระผมก่อน
ก็เหมือนกันนี่
ไม่สระผมเดี๋ยวกูจะทิ้งไว้ไงยังไม่ล้าง
เฮ้ยจริงเหรอ
ทิ้งไว้ทิ้งให้ฟอง
มันไม่ไหลเข้าตา
ไม่กูมีความสามารถพิเศษ แล้วก็ล้างทีเดียวพร้อมกันของมึงแปรงฟันหลังสุดใช่ไหม
แปรงฟัน
จะแปรงฟันก่อน
คือระหว่าง
มีแวะไหมมีแวะ
มีบ้าง
เฮ้ยมันไปโดนแล้ว
อย่างวันไหนที่ไม่ค่อยได้อาบน้ำหรือไม่ได้อาบน้ำมาวันหนึ่งเนี้ยก็จะแวะช่วงภาคกลางนะ
เฮ้ย
อยู่ตรงสุพรรณแหละ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ลงไปใต้หน่อยนึง
แต่ถ้ามือตัวเองฉลับไปโดนไม่ค่อยรู้สึก
พี่ถามอะไรพี่
อาบน้ำนานขึ้นหรือเร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับพี่วิ่งผ่านน้ำเลยครับ
เอามันไม่มีน้ำอุ่นไง
ไม่มีอะไรแล้วที่บ้านนะ
ฝากหน่อยติดตามช่อง Boa Official
ช่องอะไรนะ
ช่อง Boa Official
ชื่ออะไรอะ
Boa Official
Boa Official
โอ้พี่ เอ๊ะขวดอะไรนะ
เฮ้ย เซอร์เข้า
ฝากติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์
ก็ เออติดตามช่องอะไรนะ
Boa Official
Boa Official แล้วก็กด subscribe
กดไลค์กดแชร์
พูดมึงดิ
วันนี้เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย